กาโมโซนุ โนเปียสุ ฮาปาโนโซรันตามานุ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Varrynn Tarot กับแม่หมอวรินหรือโค้ชลูกปัดวรินพัทธ์คนนี้ค่ะ ช่องแห่งการ ดูดวงที่จะทำให้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องดูดวงอีกต่อไปก็ได้ เพราะมีเทคนิคดีๆให้ทุกท่านนำไปปรับใช้กับตนเอง ให้พลังงานดีเมื่อพลังงานดีดวงดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามกดใจกดไลค์จองคิว รับคำปรึกษาส่วนตัวเรียน และเรื่องต่างๆนะจ๊ะ ขอฝากอีกหนึ่งช่องด้วยช่องโค้ชลูกปัดวรินพัทธ์ช่องแห่งการสนับสนุนให้ทุกท่านรักตนเอง เห็นคุณค่าตนเอง พัฒนาตนเอง เรียนรู้ในเรื่องดีๆที่มีประโยชน์กับตนเองสรรสร้างสิ่งดีเพื่อตนเองและผู้อื่น เทคนิคต่างๆในการใช้ชีวิต ศิลปะการสื่อสารต่องานต่อสมาธิและทุกเรื่องทำ playlist ไว้แล้ว และมีเคสต่างๆตัวอย่างนะจ๊ะ ว่าดูแลเรื่องอะไรบ้างที่ช่องนั้นรวมไปถึงค่ะ ท่านใดต้องการรับคำปรึกษาส่วนตัวโค้ชเรียนในทุกเรื่องที่กล่าว ทุกปมที่ติดอยากเยียวยาอยากพัฒนาตนเอง พัฒนาจิตจิตวิญญาณฝึกจิต ดึงศักยภาพตนเอง ก้าวข้ามผ่านทุกเรื่อง ก็ที่ช่องนั้นเลยจ้ะ ดวงชะตาฟ้าอาจจะลิขิตแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา ช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับพลังงานของเรา การปรับจิตปรับใจรักษาพลังงานตนเองให้ดีอยู่เสมอ เป็นเรื่องที่สำคัญมากวันนี้จะเล่าเรื่องราวของใคร มาเปิดชมเลยสารใดจำเป็นกับท่านใดขอได้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถึงเวลาแล้วแหละ เลิก เลิกติด เลิกสตาร์ค่ะ เป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวขึ้นได้สักที ใช้พลังงานของตนเองนะ อยู่กับแบบนี้มานานแล้วอะคิดในเรื่องอะไรอยู่ ตัดสินใจได้แล้วค่ะ เลือกสักทีหยิบมาสักถ้วย จะบูรณาการอะไรกันก็บูรณาการสักทีอย่าลังเลใจค่ะ เวลาไม่เคยรอใครนะ จงเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเชื่อในเรื่องที่เราจะเลือกและลงมือทำจ้ะ พลังงานของเรามันศักดิ์สิทธิ์มากเลย ยิ่งทำความดีมาเยอะปฏิบัติทำฝึกจิตทำแต่เรื่องดีๆไม่คิดร้ายใครดีต่อทุกหน้าที่ มันไม่มีอะไรที่คุณต้องกลัวค่ะ การเฉลิมฉลองมันรอคุณอยู่ อย่าประวิงเวลาด้วยเหตุผลด้วยข้ออ้าง ข้อแม้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด นะคะ ความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะทำสิ่งดีๆไว้สรรสร้างสิ่งดีๆต่อไป เลือกพัวชัว ต่อเนื่องทำ อย่างเบาสบายค่ะ ความยุติธรรมเกิดขึ้น ความเท่าเทียมก็จะเกิดขึ้นนะ ใครที่เคยสตั๊กติดหรือในความสัมพันธ์ให้กับรับไม่เท่ากันค่ะ มันจะเท่ากันแล้วคุณถอยออกมานิดนึง นะ อย่าตรงอย่างเดียวบอกแหมโค้ชลูกปัดบอกให้ให้ทำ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 จนไม่ดูอะไรเลยไม่ได้ ต้องอย่างมีสติด้วยค่ะ เนาะสนุกมากมันมากเปิดมาพร้อมเล่าเรื่องเลยค่ะ สิ่งนี้รอคุณอยู่ รออยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์ ของครอบครัวของสิ่งที่คุณต้องการของเงินทอง เลือกซะ ในความสัมพันธ์จากใครก็เลือกสักที จะลงมือทำก็ทำ จะ take action จะไปหา จะจัดการ จะมุ่งหน้าก็ทำ จะเดินทาง ไปไหนสักที่ ไปค้นหาอะไร ไปเรียน ไปเที่ยว จงทำ อันนี้พูดรวมนะ เพราะมันมีหลายเคส เผื่อประโยคไหน เข้ากับท่าน ปรับ balance ของตนเองให้ดีค่ะ ถ้ามันเปิดตาแล้วมันมันเลือกไม่ได้ มันยิ่งเห็นอะไรก็ไม่รู้ล่อใจล่อตาปัจจัยภายนอก กลับเข้ามาที่ตนเองค่ะ กลับเข้ามาภายในค่ะ กลับเข้ามาฟังเสียงหัวใจตนเองค่ะ เราเลือกนะคะ คุณน่ะสรรสร้างสิ่งดีๆได้อย่างมากมายเลย ไม่ต้องรอ การทำงานหนักของคุณที่ผ่านมาในทุกเรื่อง มันจะเกิดความยุติธรรมแล้วค่ะ มันจะเกิดสิ่งดีๆแล้วนะคะ แค่กล้าตัดสินใจเลือก ไม่ยืดเยื้อ ไม่รอเวลา อย่า คาราคาซังค้างคา โอเคไหม บางท่านติดในเรื่องการงาน บางท่านติดในเรื่องการลงมือทำโปรเจกต์ใหม่ บางท่านติดในเรื่องของการทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ บางท่าน stuck ติดในเรื่องของความรัก มันไม่มีอะไรถูกอะไรผิดซะทีเดียวหรอกเนี่ย ชัวร์ไปซะ อย่าดื้อเยอะ สิ่งไหนที่เป็นข้อดีของตนเอง เช่นมุ่งมั่นตั้งใจก็เอาสิ่งนั้น นะคะ อย่าหลอกแหละดีแล้ว แต่อย่าถึงกับดื้อแพ่ง อืม มา เนี่ย เลิกเถียงกับตัวเองสักที นะ ทำได้ กล้าตัดสินใจเลือก กล้าทำ ใจมันบอกว่าอะไรอ่ะ อย่าไปขัดขืน บางครั้งก็ต้องลองค่ะ ทำให้ดีที่สุด นี่ไงละอะไรมาล่ะ สุขสมบูรณ์พรั่งพร้อมครอบครัว ความรักที่มีความสุข ของคุณมันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียว ถ้าสิบสิบมาเลยอะ ความรักความสัมพันธ์การเฉลิมฉลองการงานที่มั่นคงการเงินที่มั่นคง ความเป็นตัวเองที่สมบูรณ์แบบค่ะ เป็น the best of version ที่ดีที่สุดของตนเอง จงเชื่อมั่นค่ะว่าตนเองคู่ควรกับสิ่งดีๆ อย่ารีรออย่ารีลา เฮ้ยชอบมาก ออกมาสองคลิปเลยเนาะ ชัยชนะความสำเร็จความสมหวังรอคุณอยู่ ต้องลงมือทำด้วยตัวคุณเองค่ะ